せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่ 42 ส่วนเซี่ยโหวตั้นเองก็ไม่รู้ว่าเลอะเลือนไปชั่วขณะหรืออย่างไร นอกจากจะไม่สังหารนางแล้ว ยังพานางเข้ามาหลบภายในนี้อีกด้วย ไทเฮาตัวสั่นเทิ้มท่ามกลางความมืด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหวาดกลัวหรือวิตกกังวลกันแน่ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่สวรรค์ประทานให้นาง สังหารเซี่ยโหวตั้น แล้วโยนความผิดให้ถูเออจากนั้นค่อยใช้จังหวะที่เกิดสงคราม ส่งตวนอ๋องไปรบที่ชายแดน นางแซงทำเป็นหมดสติแล้วรอโอกาส จนกระทั่งเป่ยโจวตะโกนคุยกับคนที่อยู่ข้างนอก ความสนใจของทุกคนถูกดึงออกไป นางจึงค่อยๆคลานมาทางเซี่ยโหวตั้น แต่คาดไม่ถึงว่าสวรรค์จะไม่เมตตา เพิ่งคลานไปได้ก้าวเดียว ก็ถูกเป่ยโจวเหยียบเอาไว้กับพื้นด้านนอกมีแต่ความวุ่นวาย ดูเหมือนว่าคนที่เป็นหัวหน้าจะสั่งการให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ไปหาเครื่องมือมาเปิดประตูหิน ไทเฮาตวาด บังอาจ เจ้าคนชั้นต่ำ แกเป็นใครมาจากไหน เป่ยโจวยังคงเหยียบแผ่นหลังไทเฮาเอาไว้ ถามคำถามเดิมว่า ตั้นเอ๋อ จะให้ข้าหรือไม่ เขาพูดเหมือนไทเฮาไม่ใช่สตรีที่มีอำนาจสูงสุดในวังหลังขอเพียงเซี่ยวโหตั้นพูดคำเดียว เขาก็พร้อมจะเหยียบนางให้ตายเหมือนเหยียบมดปลวก เซี่ยวโหตั้นนิ่งไปครู่หนึ่ง อีหว่านอินไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็เอ่ยเพียงว่า เหตุการณ์วุ่นวายในวันนี้ เป็นฝีมือของมือสังหารที่ไม่ทราบสังกัด ทุกคนฟังแล้วก็ขมวดคิ้ว เซี่ยวโหตั้นยังพูดต่อไปด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่โชคยังดี ที่องครักษ์อย่างพวกเจ้าให้การอารักขาข้าอย่างสุดความสามารถ สำหรับคณะทูตแคว้นเยียน พวกเขายังคงพักอยู่ในเมือง เพื่อเตรียมเจรจาทำสนธิสัญญาสงบศึก ไม่ได้ก้าวออกจากโรงเตี๊ยมแม้แต่ก้าวเดียว เซียงโหตั้นออกคำสั่ง พร้อมกับเสียงทุบประตูที่ดังขึ้นครั้งแรก ถูเออ เจ้าใช้โคลนทาหน้าให้ทั่ว จำไว้ว่าให้ก้มหน้าตลอด ส่วนเจ้าถอดเสื้อนอกขององครักษ์ให้หวีเฟย หวานอิน เจ้ารวบผมขึ้นมา แล้วใช้โคลนทาหน้าด้วย ทุกคนทำตามคำสั่ง เซียวโหตั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงลงเรื่อยๆ ถูเออ เจ้ามียาพิษประเภทที่กินแล้วไม่ตายในทันทีบ้างหรือไม่ ถูเอ๋อยังไม่เข้าใจจุดประสงค์ของเซียวโหตั้น เขาตอบอย่างไม่มั่นใจ มี แต่ข้าไม่ได้ปรุงยาพิษเอง จึงไม่มั่นใจในฤทธิ์ของมัน แต่ก็เคยทดลองกับไก่มาบ้าง เขาล้วงมือเข้าไปในสาบเสื้อ หยิบยาเม็ดหนึ่งออกมาดม กินเม็ดนี้น่าจะไม่มีอันตรายถึงชีวิต เพราะไก่กินแล้วเป็นอัมพาตเท่านั้น เซียวโหตั้นสั่ง นาไป ให้ไทเฮากินลงไป ไทเฮาตื่นตระหนก เสียงทุบประตูดังไม่หยุด ไม่นานก็มีเสียงเหมือนก้อนหินปริแตก ไทเฮากล่าวอย่างลนลาน ฮ่องเต้ ตั้นเอ๋อ ตอนนี้เจ้าเก่งกล้าสามารถ มีพร้อมทั้งสติปัญญาและความน่าเกรงขาม คิดจะยุติไฟสงครามที่ปะทุมานาน แม่เองก็ยินดี สิ่งที่แม่ทำมาตลอดหลายปีนี้ เพราะกลัวว่าเจ้าจะรับภาระหนักเกินไป อยากช่วยแบ่งเบาภาระให้เจ้าเท่านั้น หยุดเดี๋ยวนี้นะ นางเบือนหน้าหนียาเม็ดที่เป่ยโจวจะยัดใส่ปาก อย่าลืมว่าเจ้าเองก็ถูกพิษ ถ้าพวกเราสองคนตาย คนที่หัวเราะเป็นคนสุดท้ายก็คือตวนอ๋อง เจ้าไม่แค้นใจหรือไง เซียโหตั้นตอบอย่างไม่อนาทรร้อนใจ ลูกจะไม่ทำให้เสด็จแม่ต้องเป็นกังวล เพราะลูกจะไม่ตาย เป่ยโจวใช้มือบีบกรามไทเฮาจนนางร้องเหมือนไก่ถูกเชือด จากนั้นก็ยัดยาเม็ดใส่ปาก เซียโหตั้นยังเอ่ยต่อ เสด็จแม่คงจะลืมไปแล้ว ว่าพระองค์กับตวนอ๋อง เคยวางยาพิษลูกนับครั้งไม่ถ้วน ที่ผ่านมาลูกกินยาถอนพิษไปไม่รู้เท่าไหร่ จนถึงตอนนี้ยาพิษทั่วไปก็ไม่อาจทำอะไรลูกได้แล้ว เป่ยโจวคว้าร่างไทเฮาขึ้นมาเขย่าให้ยาเม็ดไหลลงท้อง น้ำเสียงของเซี่ยโหตั้นอ่อนโยนอย่างยิ่ง เสด็จแม่สบายพระทัยได้ ลูกต้องมีชีวิตอยู่ จนกว่าจะมีการเจรจาสงบศึกเกิดขึ้น อยู่จนกว่าตวนอ๋องจะพ่ายแพ้ อยู่จนกว่าแผ่นดินจะสุขสงบ ถึงตอนนั้นเสด็จแม่ที่อุ้มหลานชายอยู่กลางไฟนรก ก็อย่าลืมแสดงความยินดีกับลูกด้วยล่ะ เสียงร้องขอชีวิตของไทเฮาเบาลงเรื่อยๆ เหลือเพียงเสียงหายใจดังฟืดฟาด คล้ายคนหายใจแรงเท่านั้นเอง ในความเงียบงัน เซี่ยโหตั้นหัวเราะออกมา จากนั้นก็พูดเสียงขาดขาดหายหาย ทุกคนจำได้หรือไม่ ว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกัน ไม่มีใครกล้าตอบคำถาม เซี่ยโหตั้นจึงตอบเสียเอง อยู่ในสุสานที่ข้าสร้างให้นางอย่างไรเล่า ประตูหินถูกทุบจนเกิดเป็นรูโหว่จากนั้นก็มีเสียงทุบอยู่อีกหลายครั้ง ประตูหินเริ่มแตกร้าว สุดท้ายก็พังทลายลงมา ทำให้ดินโคลนกระเด็นขึ้นสูง รองผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์คุกเข่าลงกับพื้นแล้วเอ่ยว่า กระหม่อมให้การอารักขาล่าช้า ขอฝ่าบาทโปรดประทานอภัย เขาก้มหน้ามองพื้น ได้ยินเสียงตื่นตระหนกของฮ่องเต้ตรัสว่า ข้าไม่เป็นไร รีบไปช่วยเสด็จแม่ก่อน รองผู้บัญชาการตกตะลึง ชูโคมไฟขึ้นสูง แล้วมองเข้าไปด้านใน เห็นไทเฮานอนชักกระตุก ใบหน้าบิดเบี้ยวอยู่บนพื้น ดูเหมือนคนเส้นเลือดในสมองตีบตัน ทหารรักษาพระองค์ช่วยกันนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดลงจากเขา เหล่าทหารให้การอารักขาฮ่องเต้และไทเฮากลับวัง ระหว่างทางกลับวังหลวง ฝนเริ่มซา เมฆดำเริ่มสลายตัว ตอนนี้เองที่ทุกคนรับรู้ว่าเป็นเวลาพลบค่ำแล้ว แสงอาทิตย์ที่ใกล้ลับขอบฟ้า มีสีส้มเข้มเหมือนเปลวไฟที่ขับไล่ความมืดมนจากเมฆดำให้จางหายรถม้าเคลื่อนตัวผ่านประตูวังหลวง ไทเฮาถูกพาตัวเข้าไปเป็นคนแรก รองผู้บัญชาการคิดจะประคองร่างเซี่ยโหวตั้นลงจากรถม้า ทว่าเซี่ยโหวตั้นกลับไม่สนใจ และให้เป่ยโจวซึ่งใช้วิชาหดกระดูกกลับมาอยู่ในรูปลักษณ์ของนางกำนัลอาวุโสช่วยประคองแทน เขาทิ้งน้ำหนักตัวเกือบทั้งหมดไว้ที่เป่ยโจว แต่ยังใช้น้ำเสียงราบเรียบถามขึ้น เจ้าอู่เฉิงอยู่ที่ไหน รองผู้บัญชาการไม่กล้าตอบ เซียโหตั้นตวาดอย่างหงุดหงิด พูดมา รองผู้บัญชาการรีบตอบตามความจริง ผู้บัญชาการเจ้า หายตัวไปพะยะค่ะ ก่อนหน้านี้ รองผู้บัญชาการถูกหยางตั๋วเจียยุแยง ให้หาทางไปขโมยป้ายคำสั่งมาจากเจ้าอู่เฉิง แล้วออกคำสั่งให้ทหารที่เชื่อฟังตามขึ้นเขาไปเพื่อช่วยฮ่องเต้ ระหว่างทางกลับเข้าเมือง เขายังนึกกลัวว่าเจ้าอู่เฉิงจะพาทหารม้าดักซุ่มโจมตี เพื่อสังหารฮ่องเต้ให้จงได้ จึงตัดสินใจส่งคนมาสำรวจเส้นทางล่วงหน้า แต่กลับพบว่าทางสะดวก ไม่มีการดักซุ่มอย่างที่นึกกลัว เจ้าอู่เฉิงเป็นพวกขี้ขลาดตาขาว เมื่อเห็นว่าสถานการณ์พลิกผัน คงเก็บเงินเก็บทองของมีค่า และหนีเอาตัวรอดไปแล้ว เซี่ยวโหตั้นหัวเราะเยาะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปข้าขอแต่งตั้งให้เจ้าเป็นผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ รองผู้บัญชาการรู้สึกดีใจอย่างมาก เซียวโหตั้นเอ่ย จงรับคำสั่ง มีคนร้ายเข้ามาก่อความวุ่นวาย ดังนั้นให้ตรวจตราภายในเมืองหลวงอย่างเข้มงวด เจ้าอู่เฉิงละทิ้งหน้าที่ ทำให้กองทหารรักษาพระองค์ทำงานบกพร่อง หากผู้ใดพบเห็นเขาสามารถสังหารได้ทันที รองผู้บัญชาการซึ่งตอนนี้กลายเป็นผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์คนใหม่รับคำอย่างแข็งขัน กระหม่อมรับพระบัญชา เขารับคำสั่งแล้วล่าถอยออกไป รู้สึกโชคดีที่ตัวเองเดิมพันถูกข้าง โดยไม่ได้สังเกตฮ่องเต้ที่หมุนตัวเดินเข้าวังหลวงว่าก้าวเท้าเชื่องช้าผิดปกติ เซียวโหตั้นฝืนเดินเข้าไปในตำหนักบรรทม ทันทีที่บานประตูปิดเข้าหากัน เขาก็ทรุดร่างลงกับพื้น ตั้นเอ๋อ เป่ยโจวร้องด้วยความตกใจ หวีหว่านอินที่ปลอมตัวเป็นองครักษ์คอยเดินตามอยู่ข้างหลัง รีบเข้ามาช่วยประคองเซี่ยโหตั้นเอาไว้ ทำให้มือทั้งสองเปลอะไปด้วยเลือด ถูเอ๋อที่เดินตามมาด้วยรีบเอ่ย เรียกหมอหลวงมาสิ เซี่ยโหตั้นทำตาประหลับประเหลือกใส่เขา ก่อนจะหันมามองหวีหว่านอิน เขามีเรื่องอยากสารภาพกับหวีหว่านอินมากมาย อย่างเช่น เขาไม่มั่นใจว่าครั้งนี้จะมีชีวิตรอดจากยาพิษได้ เหมือนที่ปากพูด ที่เขาต้องเล่นงานไทเฮา ก็เพราะว่าถ้าเขาตายแล้ว สุดท้ายคนที่จะชนะก็ต้องเป็นไทเฮาหรือไม่ก็ตวนอ๋อง ไทเฮาต้องการทำสงคราม ส่วนตวนอ๋องต้องการสงบศึก เขาไม่ต้องการยกผลประโยชน์ใดๆให้แก่ตวนอ๋อง แต่ถ้ากำจัดไทเฮาได้ อย่างน้อยก็ยังพอรับรองได้ว่าการทำสนธิสัญญาสงบศึกครั้งนี้จะสำเร็จ อยากบอกเหตุผลที่เขาไม่ได้ฆ่าไทเฮาในทันที แต่เก็บเอาไว้เพื่อล่อหลอกตวนอ๋องให้จับทางไม่ถูก เพราะในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน ตวนอ๋องย่อมไม่กล้าก่อกบฏ และถ้าเขารอดไปได้ การทำเช่นนี้จะเป็นการซื้อเวลา เพื่อให้ฝ่ายเขาได้ฟื้นฟูกำลัง ยังอยากบอกอีกว่า หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น ตวนอ๋องจะต้องจับตามองวังหลวงทุกฝีก้าว แต่เธอไม่ต้องกลัว ถึงเขาจะตายไปแล้ว เธอก็ยังเป็นบุคคลที่มีนิมิตแห่งสวรรค์ ตวนอ๋องไม่กล้าแตะต้องเธอแน่ มีคำพูดมากมายอยากจะเอื้อนเอ่ย แต่เขากลับไร้เรี่ยวแรง กล่าวได้เพียงว่า ไม่ต้องกลัว อีหวานอินพยักหน้า นายก็ไม่ต้องกลัว ฉันไม่เป็นไร เซียโหตันได้ยินแล้วก็รู้สึกเบาใจ จากนั้นก็หมดสติไป เป่ยโจวอุ้มเซียโหตันไปวางบนเตียง ส่วนอีหวานอินก็หันกลับไปมององครักษ์เงาที่เหลืออยู่ องครักษ์เงาที่มีฝีมือเก่งกาจ บัดนี้เหลือเพียงไม่กี่คน ส่วนใหญ่เสียชีวิตอยู่บนเขาเป้ยซาน ส่วนคนที่เหลือยังอยู่ระหว่างการฝึกฝนกับเป่ยโจว แต่ยามนี้กลับต้องมาแบกรับหน้าที่สำคัญแทนคนที่เสียชีวิตไป ท่าทางของพวกเขาจึงดูเคร่งเครียดยิ่งกว่าอีหวานอินเสียอีก ใช่แล้วอีหวานอินไม่รู้ตัวเลยว่า ความหวาดกลัวในใจของตนมาลายหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ หากตอนนี้ได้ย้อนกลับไปในโลกปัจจุบัน เธอคงจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น CEO แล้วมั้ง อีหวานอินเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึม จงเป่าประกาศออกไป ภายใต้พระนามของฝ่าบาทว่า ไทเฮาประชวรด้วยโรคปัจจุบันทันด่วน คืนนี้ห้ามคนเข้าออกวังหลวงอย่างเด็ดขาด จากนั้นไปเชิญหมอหลวง อ้อ ส่งหมอหลวงไปที่ตำหนักไทเฮาให้มากหน่อย และให้พามาที่นี่แค่คนเดียวก็พอ เธอต้องป้องกันสายสืบของตวนอ๋องด้วย ทุกคนต่างแยกย้ายไปทำตามคำสั่ง อีหวานอินหันไปมองเซี่ยโหตั้นที่นอนอยู่บนเตียง ยามนี้ใบหน้าของเขาซีดขาวไร้สีเลือด จนดูคล้ายคนตาย ถ้าว่ากันตามโครงเรื่องในนิยาย เกรงว่าต่อให้หมอหลวงมาแล้วก็คงช่วยอะไรไม่ได้ อีหวานอินเดินกลับไปกลับมาอย่างใช้ความคิด ก่อนจะถามขึ้นว่า น้าไป ตอนนี้อาไปอยู่ที่ไหนกันแน่ ไม่ใช่ว่าเขากำลังช่วยฝ่าบาทหายาอยู่หรอกหรือ เป่ยเจาส่ายหน้าอย่างจนใจ ตอนนั้นอาไปไม่ได้บอกอะไรเลย ส่วนเซี่ยโหตั้นก็ไม่ยอมปริปากเช่นกัน อีหวานอินสูดหายใจเข้าลึกๆ ข้านึกถึงคนผู้หนึ่งขึ้นมาได้ บ้าจริง ทำไมถึงลืมไปได้นะ เธอเรียกองครักษ์เงามาสั่งการ รีบไปเชิญเซี่ยเฟยมาที่นี่ หากนางมีอันตรายก็ให้ช่วยคุ้มครองนาง แต่ถ้าไม่มีก็ให้ถามว่านางพอจะรู้จักคนในสำนักหมอหลวงที่มีฝีมือเก่งกาจบ้างหรือไม่ ถามให้แน่ชัด แล้วนำตัวมาพร้อมกับหมอหลวงเลย เซี่ยหยงเอ๋อมาถึงในเวลาไม่นาน ตั้งแต่เซี่ยหยงเอ๋อบอกความจริงกับหวีหวานอิน เธอก็เอาแต่ซ่อนตัวอยู่ในตำหนัก อ้างว่าป่วยและไม่ยอมออกมาพบหน้าใคร ใจหนึ่งก็กลัวว่าหวีหวานอินจะไม่เข้าใจความหมาย แต่ขณะเดียวกันก็เกรงว่าหวีหวานอินเข้าใจแล้วจะแสดงปฏิกิริยาที่ชัดเจนเกินไป จนทำให้ตวนอ๋องรู้ตัว แม้ว่าตอนนี้ตวนอ๋องกำลังใจจดจ่ออยู่กับภารกิจลับบนเขาเป้ยซาน แต่ใครจะรับประกันได้ว่าเขาจะไม่มีแผนสำรองไว้จัดการกับเธอ ยามที่ความมืดกำลังคืบคลานเข้าปกคลุมท้องนภา ในที่สุดก็มีองครักษ์เงามาเชิญเธอไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ทันทีที่เข้ามาในตำหนักบรรทม เซียหยงเอ๋อก็รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ในที่สุดก็เรียกฉันมาจนได้ วันนี้ทั้งวันฉันไม่กล้ากินอาหารหรือดื่มน้ำที่คนในวังส่งมาเลย กลัวว่าตวนอ๋องจะวางยา หวีวานอินรินน้ำชายื่นให้ ลำบากเธอแล้ว ช่วงนี้เธออยู่ที่นี่แหละ ไม่ต้องออกไปไหน เซียหยงเอ๋อกระหายน้ำอย่างหนัก รับถ้วยชามาแล้วทำท่าจะดื่ม แต่แล้วก็หยุดชะงัก และถามอย่างแปลกใจ ทำไมท่าทางไม่ดีเลย เซียโหตั้นยังมีชีวิตอยู่ไหม คงไม่ใช่ว่าภารกิจล้มเหลว แล้วคิดจะลากฉันให้ตายไปเป็นเพื่อนหรอกใช่ไหม หวีว่านอินเงียบ เธอพาเซี่ยหยงเอ๋อเข้าไปห้องด้านใน เสื้อเปื้อนเลือดของเซี่ยโหตั้นถูกถอดออกแล้ว ก่อนหน้านี้ได้ทำแผลไปแล้วรอบนึง เซี่ยหยงเอ๋อเห็นปากแผลที่ยังมีเลือดไหลไม่หยุด ก็ตกใจจนลมหายใจสะดุด เกิดอะไรขึ้น หวีวานอินนั่งลงข้างเตียงอย่างอ่อนล้า เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังคร่าวๆอย่างรวดเร็ว เซี่ยหยงเอ๋อยืนตัวแข็ง ผ่านไปพักใหญ่กว่าสมองของเธอจะเริ่มทำงานอีกครั้ง ปืน หวีวานอินพยักหน้า สุดยอด ขอบใจ เซี่ยหยงเอ๋อรู้สึกชาไปทั้งร่าง ได้แต่คิดในใจว่าต่อจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็ต้องกอดขาหญิงร้ายชายเลวคู่นี้เอาไว้ให้แน่น จะเปลี่ยนไปยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามพวกเขาไม่ได้เป็นอันขาด ถ้าเป็นเมื่อ3 วันก่อน เธอคงไม่คิดว่าตัวเองจะเค้นสมอง หาวิธีรักษาอาการบาดเจ็บให้พวกเขาถึงขนาดนี้ ล้างแผลก่อน ใช้เหล้าล้างไปแล้ว ถ่ายเลือดได้ไหม ไม่รู้กรุ๊ปเลือดนะสิ เซี่ยหยงเอ๋อพูดขึ้น ของฉันกรุ๊ปโอ เข้าได้กับทุกกรุ๊ปหวีวานอินแย้ง นั่นมันร่างก่อนที่จะข้ามมิติมาที่นี่ของเธอ เซี่ยหยงเอ๋อเงียบไปทันทีหวีวานอินพูดต่อ เราคงต้องใช้วิธีการของคนโบราณแล้ว ตอนนี้ต้องรีบถอนพิษให้เร็วที่สุด ลูกศิษย์ในสำนักหมอหลวงที่เธอรู้จัก เขาชื่อเซียวเทียนไฉ เมื่อตอนที่องครักษ์เงามาตาม ฉันส่งข่าวบอกให้เขาตามมาเป็นลูกมือของหมอหลวงที่นี่ คนอื่นจะได้ไม่สงสัย หวีวานอินนิ่วหน้า ว่าแต่เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันรู้จักเขา ก็ในนิยายเขียนไว้นะสิ หวีหวานอินไม่ได้พูด แต่แอบตอบเงียบๆอยู่ในใจหวีหวานอินยังไม่ทันได้แต่งเรื่องเซี่ยยงเอ๋อก็นึกออก เธอนี่ร้ายกาจไม่เบาเลย มีสายอยู่ในสำนักหมอหลวงด้วยสินะ ตอนที่ฉันไปหาเขาเพื่อขอให้ปรุงยาขับเลือด เธอก็คงรู้หมดแล้วละสิ ดีนะที่ฉันไม่คิดจะเป็นศัตรูกับเธอต่อหวีหวานอินเอ่ย ขอบใจนะ จะบอกความจริงกับเซี่ยยงเอ๋อไม่ได้เด็ดขาด ที่เธอสามารถหว่านล้อมให้เซี่ยยงเอ๋อยอมเป็นพวกเดียวกันได้ ก็เพราะอีกฝ่ายคิดว่าเธอเป็นคนที่ข้ามมิติมาเหมือนกัน แต่ถ้าเซี่ยยงเอ๋อค้นพบว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งในตัวละคร อาจยอมรับความจริงนี้ไม่ได้ ถึงตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของเซี่ยยงเอ๋อจนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางใดบ้าง เมื่อลองคิดถึงใจเขาใจเราหวีหวานอินคิดว่าถ้าตนเองเป็นตัวละครในนิยาย ก็คงไม่อยากรู้เรื่องนี้เหมือนกัน เมื่ออิสระทางความคิดถูกปฏิเสธ ย่อมทำให้คนเราไร้ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่นานหมอหลวงชาราและเซียวเทียนไฉก็มาถึง เซียวเทียนไฉเป็นชายหนุ่มอายุ 18 ปี ท่าทางสุภาพเรียบร้อย หลังจากคุกเข่าคารวะแล้ว เขาก็เคลื่อนสายตาไปมองเซี่ยยงเอ๋อ คล้ายมีเรื่องอยากจะถาม หมอหลวงจับชีพจร พร้อมกับเหงื่อที่แตกพลั่ก เซี่ยยงเอ๋อนึกถึงเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ จึงกระซิบถามหวีหวานอิน จับถูเอ๋อขังเอาไว้หรือยัง ก่อนที่จะลงนามในสนธิสัญญาสงบศึก จะปล่อยให้เขาออกมาเดินเพ่นพ่านไม่ได้ คนสมองทื่ออย่างเขา ถ้าเกิดไปเจอคนของตวนอ๋อง ที่ให้สัญญาว่าจะช่วยจัดการฮ่องเต้ของเรา กับฮ่องเต้ของแคว้นเยียนให้ได้ในคราวเดียวแล้วล่ะก็ วางใจเถอะ ขังเอาไว้แล้ว เซียวเทียนชัยกวาดตามองไปรอบตัวเซี่ยโหตั้น เมื่อมั่นใจว่าอีกฝ่ายยังหมดสติอยู่ อีกทั้งข้างๆก็ไม่มีใครคอยกำกับ จึงขยับเข้ามาใกล้เซี่ยยงเอ๋อ เซี่ยเฟย ขอคุยด้วยสักหน่อยเถิด ทั้งคู่เดินไปยังจุดที่ปลอดคน เซียวเทียนชัยกดเสียงให้ต่ำที่สุดถามขึ้นว่า พระสนมอยากให้เขาอยู่หรือตาย กริดขององครักษ์เงาที่อยู่เหนือขึ้นไปบนขื่อถูกชักออกจากฝัก เซี่ยยงเอ๋อละล่ำละลักตอบ ให้อยู่ให้อยู่ ตั้งแต่ข้ามมิติมา เธอไม่เคยอยากให้เซี่ยโหตั้นมีชีวิตอยู่ต่อมากเท่านี้มาก่อน เรียกได้ว่ามีความจริงใจแทบจะพอๆกับถูเอ๋อและผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์คนใหม่เลยทีเดียว เซี่ยโหตั้นไม่รู้ตัวเลย ว่าวันนี้เป็นวันที่มีคนอธิษฐาน อยากให้เขามีชีวิตอยู่มากที่สุดในประวัติการเซียวเทียนไฉมองเซี่ยยงเอ๋ออย่างข้องใจ กำลังวิเคราะห์ว่านางถูกคนอื่นชักใยอยู่หรือไม่ พระสนมบอกเองไม่ใช่หรือ ว่าชีวิตที่อยู่ในวังเหมือนสัตว์ที่ถูกกักขัง ได้แต่หวังว่าตวนอ๋องจะ เซียหยงเอ๋อปิดปากเขาทันที ตอนนั้นก็ส่วนตอนนั้น ตอนนี้ตวนอ๋องที่อยู่ในใจข้าตายไปแล้ว เธอไม่อาจบอกเขาให้รู้ไปมากกว่านี้ แต่ก็คิดคำพูดที่จะทำให้เขาเชื่อในเวลาสั้นๆไม่ออก จึงตัดสินใจบอกไปว่า ความจริง ฝ่าบาทดีกับข้ามาก เพียงแต่ข้ามองไม่เห็นมัน ไม่รับรู้ความรู้สึกของตัวเอง เซียวเทียนไฉมองเซี่ยหยงเอ๋อนิ่งๆ แล้วหมุนตัวกลับ กล่าวสั้นๆว่า กระหม่อมเข้าใจแล้ว ท่าทางของเขาดูเศร้าสร้อย หวีหวานอินอ่านนิยายมาก่อน จึงรู้ว่าคนคนนี้เป็นหนึ่งในตัวประกอบพร้อมตาย ที่ถูกเซี่ยหยงเอ๋อหว่านเสน่ห์ใส่จนหลงรักหัวปักหัวปั๊ม จากบทสนทนาของพวกเขาเมื่อครู่ก็พอจะเดาได้ เมื่อเห็นเซียวเทียนไฉเดินคอตกกลับมา หวีหวานอินจึงคลี่ยิ้มอย่างเป็นกันเองให้ หมอเซียว ตอนนี้พวกเราต้องอาศัยท่านแล้ว หมอหลวงที่กำลังจะบอกว่ารักษาไม่ได้ถึงกับหยุดชะงัก เซียวเทียนไฉบอกกับหมอหลวง ขออภัยที่ศิษย์เสียมารยาท จากนั้นก็เดินไปตรวจดูบาดแผลของเซียวโหตั้น เซียวเทียนไฉเอ่ยขึ้น ดูเหมือนจะเป็นยาพิษที่ทำให้เลือดไหลไม่หยุด เป็นยาพิษร้ายแรง หวีหวานอินกลั้นหายใจฟังคำพิพากษาชีวิตของอีกฝ่าย เซียวเทียนไฉยังพูดต่อ แต่ดูเหมือนว่าปริมาณยาที่ใช้จะน้อยมาก หรืออาจเป็นเพราะฝ่าบาทมีพระพารานามัยแข็งแรง บาดแผลจึงเริ่มสมานกันแล้ว หวีหวานอินตะลึงชะโงกหน้าไปมองทันที ก่อนหน้านี้เธอไม่กล้าดูแผลของเซียวโหตั้น พอได้ยินคำพูดของเซียวเทียนชัย จึงพบว่าเลือดไหลช้าลงกว่าเดิมมากจริงๆ ท่าทางของหวีหวานอินเหมือนคนตายแล้วเกิดใหม่ ถามอย่างไม่แน่ใจ จริงหรือ ไม่ใช่เลือดไหลจนหมดตัวแล้วหรือ มุมปากของเซียวเทียนชัยกระตุกเล็กน้อยแล้วเอ่ย ฝ่าบาททรงมีบุญญาธิการสูง ไม่ทรงเป็นอะไรมาก กระหม่อมขอตัวไปจัดยาห้ามเลือดก่อน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ